นี่คือตลาดร้อยปีวันธรรมดาครับ เป็นวันอังคาร ตลาดร้อยปีคลองสานนะ พาชมมัน นี่ก็จะเป็นท่า ก่อนมาก็จะเป็นท่าเรือ ธรรมดาก็จะเงียบ เงียบหน่อย มีไหมขนม เขาเรียกขนมอะไรนะ ขนมน้ำตาลโบราณนะ เจอปะ ตอนนั้นไปอยู่ข้ามฟากฝั่งนู้น
แนะนำความอร่อย โดยวงในและนักชิมหลายท่านค่ะ
นี่ไง ตังเมกรอบ
เรามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมู
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณรสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ขนมโบราณ
อีกทั้งมีข้าวหมูแดง ข้าวหมู
ตังเมกรอบ
ข้าวหน้าเป็ด ข้าวกะเพราเป็ด และยังมีหอยจ้อปูล้วนทอดร้อนๆไว้บริการทุกท่านนะคะ
โอ้ นี่ขนมไอ้อะไรนะ เขาเรียกขนมอะไรนะ
เชิญเลยค่ะ เชิญแวะเข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชมวิว เข้ามานั่งพักขาในน้ำด้านในก่อนได้นะคะ ที่นั่งด้านในยังว่างอีกเยอะเลยค่ะ
ก็จะคงความเป็นโบราณมีอยู่ นี่
เชิญแวะชิมก๋วยเตี๋ยวร้านดังร้านอร่อยตลาดคลองสวนก่อนค่ะ มาคลองสวนต้องแวะชิมก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เจงนะคะ
อันนี้ตุบตับ
รับประกันไม่ผิดหวังค่ะ
ร้านขนมโบราณร้านพิเศษ ราคาก็ไม่แพง
เชิญด้านในได้เลยค่ะ แวะเข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชมวิวก่อนนะคะ ด้านในยังมีที่นั่งว่างอีกเยอะเลยค่ะ